กินไหม โอ้เล่นเอาอย่างนี้เหรอ ทำไมไม่ให้กินเป็นกิจลักษณะ <laughs> อร่อยไหมแดง
แดงไม่ชอบกินนี้แล้วเหรอ อะเอาไปไหนอะ แดงจะเอาไปไหน ได้กินแล้ว เอาเพิ่มไหม เอาเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวอีกตัวรอก่อนนะ อร่อยไหม แม่ว่ามัน น้องแดงคนสวยมาหาเราแล้ว ว่าไงลูก ว่าไง จ๊ะอี จะทำอะไรวันเนี้ย จะกินหรือจะอะไรลูก หรือจะเล่น หืม จะกินหรือจะเล่นบอกมาสิ ถ้าจะกินก็ต้องขอก่อนนะ หืม ขอยังไงครับ หืม ลืม พูดครับไม่ได้สิเนาะ เป็นสาวอะ แดงมาก ยืนแบบเมื่อกี้ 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 ชืบ ได้ไหม ใกล้ๆนี้ มาใกล้ๆนี้ ยืนยืนยืนมาเอ้ย เก่งมาก ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย หัดเดิน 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 อืม บอกก่อน ตัวเท่ากันละ ตัวเท่ากันแล้ว ตัวเท่ากันแล้ว ขาจะได้แข็งแรงแดง ขาจะได้แข็งแรงมาเดินนี้ อิ่มอร่อยกับเพดดิกรีค่ะ สารอาหารครบถ้วน น้องหมาก็ชอบเป็นพิเศษเลย ใช่ไหมแดง แดง ชอบเป็นพิเศษ ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อนี้ไม่กิน มีความเลือก กลิ่นมันหอมด้วยเนาะลูกเนาะ ใช่ไหม กลิ่นมันหอม เย้ายวนใจ อร่อย แล้วก็สุขภาพดี นี่แหว่งแดงวิ่งเก่งๆ อ๋อ นั่งสชิดเลยนะเจ้า <laughs> ขอแล้วใช่ไหม แดง กินอะไรดีวันนี้ หืม อ้าว วางมือซะงั้น ว่าไงลูก ยังไง ไง ไง แดงอาบน้ำหน้าหนาวไหม หืม แดง แดงจ๋า แดงจ๋า หืม มันอะไรคันเหรอ มันต้องอาบน้ำแล้วมั้ง คันขนาดเนี้ย ฮะ ไม่มียุงไม่มีอะไรกัดเลยอะ ฮะ ต้องไปอาบน้ำล้างมงล้างมือกันไหม ฮะ คันตรงไหน ไหนเกาให้ อืม โอ้ย โดนแล้วเดี๋ยว ตรงไหน คันตรงไหนเนี่ยเหรอ เป็นหมาใช้โลชั่นได้ไหมเนี่ย คันอะ ผิวแห้งบ้าง แดง แดง อุ๊ย นอนเล่น นอนเล่นมาเล่นเหรอ ไม่ได้มากินใช่ไหม เน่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  เน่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  จะเล่นนี่เอง จะเล่นเหรอ อยู่นอนอาซ่า ไม่รักษากิริยาเลยลูก <laughs> ต้องนอนอ้าซ่าขนาดนี้
ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากให้อาหารน้องหมาที่ได้พบเจอนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าเพดดิกรีค่ะ ลองใช้กับน้องแดงแล้วได้ผลดีมากเลย ถ้าสนใจซื้อนะคะ กดซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ช่วยกันสนับสนุนซื้ออาหารน้องแดงนะคะ ขอบคุณค่ะ